บี
ฮะ
บีคุยกับใครคุยกับผู้หญิงเหรอ
คุยกับเพื่อน
เพื่อนอะไรเนี่ยชื่อผู้หญิงเลยเนี่ยฮะอะไรเนี่ย
นี่ไม่นี่ไงเพื่อน
อะไรเนี่ยน้องนิววี่เนี่ยนิววี่ใครนิววี่ใคร
นิววี่อะไรไอ้นิว
นิวไหนนิวไหนพี่นิวไม่ได้คุยอย่างนี้คิกคักคิกคักอย่างนี้
ฮะ เอาก็นิวไงนิวท่าน้ำนนท์
โอ้มีท่าน้ำนมด้วยเหรอเล่นท่าไหนท่าน้ำนมอ่ะ
ท่าน้ำนนท์
โหมีหน้าเดี๋ยวนี้ลบแชทเดี๋ยวนี้ลบแชทนะ
ก็ต้องลบดิเดี๋ยวไม่งั้นเครื่องมันก็เต็ม
เครื่องเต็มอะไรคนบริสุทธิ์ใจเขาลบแชทกันหรอก
มันก็ต้องมีเคลียร์แชทบ้าง
เคลียร์แชทเห็นไหมลบล้างความผิด
ไม่ใช่ไม่งั้นเครื่องมันก็เต็มเครื่องมันก็ช้าไง
โอ้ยเออว่ะโอ้ยบีเขาเบลอ
เฮชัดนะเฮนะเพื่อนกูเองนะ
นี่บี บีนี่รอยอะไรอ่ะนี่มันรอยลิปสติกผู้หญิง
ฮะ ไม่ใช่
บีไปรับใครมาบีไปดอยใครมาอีกอ่ะ
รอยบ้าอะไรไม่มี
โอ้เดี๋ยวนี้กล้านะกล้านะโอ้โหเดี๋ยวนี้อยากลองใช่ไหมไม่เห็นลงศพไปผิดศาลาไปผิดศาลา
ไม่หลั่งน้ำตาโอ้ยบีไหวปะเนี่ยโอ้ยบีเอ้ย
นั่นแหละอ่ะบีไปรับใครมาเนี่ยฮะเนี่ยล้าเลยลิปสติกเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มันรอยช็อกโกแลตไง
เราชอบกันแล้วอย่ามาโกหกเดี๋ยวนี้ลิปสติกผู้หญิงเขามีสีน้ำตาลกันแล้ว
ก็นี่ไงก็ที่เมื่อวานไงบีกินช็อกโกแลตในรถเขาอะแล้วเนี่ยพอกินเปื้อนมือแม่งก็มาป้ายเสื้อเขา
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไร เออว่ะ <laughs> อุ้ยบีเขาเบลอ
อะไรบี
บีไปรับใครอ่ะบีมาผู้หญิงอ่ะ
รับอะไรไม่ได้ไปรับใครเลย
อ้าวแล้วบีนั่งรถกันมากับผู้หญิงอ่ะ
ไหน
ต้องมาคุยนะ
เอา
หยุด ไม่ใช่สาย return ไม่ต้องเดินกลับมา
เอาไม่ใช่เลยไปรับใครเรา
ก็เนี่ยอยู่ในรถอะบีนั่งมาออกมาเลยมันออกมาเลย
ก็นี่ไงก็ซื้อตุ๊กตาหมีมาง้อนี่ไง
เมื่อกี้เห็นนั่งกับผู้หญิงมา
ผู้หญิงบ้าอะไร
โอ้อุ้ยบีเขาเบลอ
ไม่เอาใช่ไหมไม่เอากูทิ้งถังขยะแล้วนะ
เอา เอา เอา
โอ้ยบีเขาไม่ไหวแล้วนะถ้าบีจะเบลอร์ขนาดเนี้ยวันๆเนี่ยเอาแต่เล่นมือถือเล่นโทรศัพท์แชทแชทแชทอยู่นั่นน่ะนอนดูซีรีส์ทั้งวันทั้งคืนน่ะตามันก็เมื่อยตามันก็ล้าเป็นธรรมดาแล้วใครอ่ะใครซวยอ่ะกูนี่ไงเขาไม่มีเวลาไปวิ่งตามง้อบีเหมือนหนังอินเดียหรอกนะ
แล้วทำไงอ่ะ
อ่ะกินนี่นี่นี่นมตราหมีโกโกจิเบอร์รี่กินซะบำรุงสายตาซะบ้างจะได้ไม่ต้องมาอุ๊ยบีเขาเบลอเขาเบลอ
ทำไมอร่อยนะคอยดู ไม่เบลอนะ